สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาลอง test เป็นปลั๊กอินฟรีนะครับที่เป็น ปลั๊กอินกลอง Drums Pro นะครับที่ผมเคยทำคลิป แนะนำการโหลดแล้วก็การลงไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับว่าเสียงของเจ้ากลอง Drums Pro ตัวนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นกลองที่เหมาะสำหรับในการทำเพลง hiphop เพลงแรปอะไรนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมา ฟังดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะรีวิวตัวนี้นะครับ ผมก็จะ add instrument นะครับก็คือกลอง Drums Pro ตัวนี้นะครับขึ้นมานะครับหน้าตาของ ปลั๊กอินก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ามันก็จะมี เสียงกลองอยู่นะครับ ตามนี้นะครับแล้วก็มี ชุดกลองให้เลือกนะครับตรงนี้นะครับอ่าก็แล้วแต่ว่า เราชอบแบบไหนเราก็คลิกใช้ดูนะครับหรือผมจะลอง ที อาร์ แปดศูนย์แปด ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะปรับ ความดังเบาของ ตัวกลองได้นะครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็น reverb นะครับ เดี๋ยวปิดไปเลยนะครับ ส่วนพวกนี้ก็น่าจะเป็น Attack ตัวนี้ก็น่าจะ เป็นแบบ ให้เสียงมันชัดขึ้นนะครับ Attack Release พวกนี้นะครับ น่าจะเป็น Compressor นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองตัวอื่นแล้วกันดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคลิกนะครับส่วนนี้เป็น snare อันนี้น่าจะเป็นเสียง clap นะครับก็คือเสียงปรบมือนะครับ นี่ hi-hat นะครับก็มีแต่ละชุดก็มีเสียงที่แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวเราลอง เอามาทำเป็น beat แบบคร่าวๆดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมใช้ชุดที่หนึ่งเลยกันเลยนะครับ เสียงลงนิดนึงนะครับมันดังเกิน นะครับมันจะมีโน้ตบอกตรงนี้นะครับ ซี สาม แสดงว่า ตัว คลิกนะครับคลิกหนึ่ง ซี สาม คลิกสอง C sharp สามนะครับไล่ไปตามนี้เลยนะครับ ชิ้นกลองแต่ละชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเขียนเป็น มิดี้ง่ายๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสักสองห้องก่อนแล้วกัน เราก็ลองมาเขียนดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น จี เอ็ม Drum Map ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันดูง่ายนะครับ โน้ตก็จะเป็น ซี สาม นะครับ ที่มันเริ่มเป็นคลิกนะครับ ผมก็ขยายออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เขียนบีทกลองง่ายๆขึ้นมานะครับ เสียงนี้เป็นเสียงครับนะครับ เสียงปรบมือ แล้วผมจะให้เป็นเสียงมีเสียง ไฮแฮทด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่ม เสียงกลองตัวนี้ขึ้นมาอีก เรื่องการเขียนบีท hiphop เนี่ยผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลอง เขียนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้จังหวะ ลองดูนะครับคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะ ก๊อปตัวนี้ไปนะครับ หลายๆห้องดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นแท็ก เป็นโนขึ้นมาลองสักแท็กหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ของ Easy Key นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นคอร์ดขึ้นมาเลยนะครับคร่าวๆง่ายๆมั่วๆไปเลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับเสียงของตัว Drum Pro ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามี เมนูอะไรอีกนะครับก็คือเราสามารถจะ balance เสียงจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถจะ pan ได้นะครับแต่ว่า พอดีมันล้นขอบจอไปนะครับเห็นไหมครับข้างล่างมันจะเขียนว่า pan เราสามารถจะ pan ซ้าย pan ขวาก็ได้นะครับกลองแต่ละชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา ปลั๊กอิน Reverb ไอ Effect Reverb เข้าไปใส่ในกลองตัวนี้ดูนะครับเป็นปลั๊กอิน Reverb ที่เป็นของฟรีนะครับที่ผมเคยแนะนำไป นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับ เรามาที่ ตัวนี้นะครับแล้วก็ send เป็น Effect Reverb ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ Reverb ให้กับตัว คีย์บอร์ดตัวนี้ด้วยนะครับเปียโนตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาที่ Send นะครับ Send Effect เข้าไป อ่าก็ประมาณนี้นะครับเสียงกลอง Drum Pro ตัวฟรีตรงนี้นะครับอลองไปโหลดมาเล่นดูนะครับ ตัวนี้เป็นกลองฟรีนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ